น้ำ
กินน้ำแน่แบ่งแน่แบ่งแน่ กินน้ำกินน้ำ กินน้ำแน่กินน้ำแน่เอาอย่าแล่นหนีไหม
พ่ออันนี้อย่างเงี้ย
อหย่าง อุ้ย ย่าน
บ่ มาได้อาบน้ำบ่ มาได้อาบน้ำยังดี
มันกัดเด้อ
มาได้อาบน้ำบ่ยังดีบ่มือแล้ว
น้องมาดาจะเอาน้ำโค้กให้พ่อกินเอาเยอะๆเด้อเอาเยอะๆเด้อพอพอพอมันเฮียมันเฮีย
มาดามันเฮีย
มันเฮียแล้วฮือ มันเฮียพอแล้วพอแล้ว
กันไก่อยู่ไหนวะกันไก่
อย่ามันเฮียแล้วนะ มันจะเฮียทิมเมดเอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
มาดา
อย่าเฮ็ดห้อยห้อย มันก็เฮียทิมเมดต้นแล้ว กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่คำหนึ่ง กินน้ำแหน่คำเดียว กินน้ำแหน่โอ้มีฮอดน้ำโอ้ยขี้ กินน้ำแหน่จะเฝ้าไปอย่าแล่นหนีอย่าแล่นหนีแม่ ทาแหน่ทาแหน่กินน้ำแหน่ เนี่ยน้ำโออิชิผู้ใดน่ะกินแน่เด้อ เอา กินแหน่ เอาอยู่ใส่ล่ะ ให้กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ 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 ด่ามันเนี่ย ด่ามันแม่ปูมันเล่นไม้อีกแล้ว ปูปูอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด อย่าเล่นไม้ ปูปูด่ามันเนี่ยปู มันเล่นไม้อีกแล้ว ปูปู ด่ามันแม่ปูมันเล่นไม้อีกแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ยปวดท้อง
เป็นหยังคือปวดท้อง โอ้ยนี่แล้วกินน้ำนี่แล้ว มันกินแล้วมันปวดท้องเนี่ยต้องเอาให้พ่อกินด้วยเนี่ย
ปวดขี้
อีหลากินบ่ได้อหย่างก่อนปวดขี้โอ้ย มันบ่ได้เกี่ยวกับน้ำแต่ บ่ได้กินซ้ำ กินแน่กินแน่ กินแน่กินแน่กินน้ำแน่ ให้พ่อกินน้ำแน่กินน้ำแน่อืมกินเอาเหมือนแล้วกระป๋องเปล่าตัวเนี่ยเออเอาทีม บ่จงไว้ให้พ่อเลย
มันไม่ได้
เอาทีมแล้วเออซื้อขนมได้บ่บัดเนี่ย ขาดซ้ำ เงินขาดซ้ำ เออซื้อได้อยู่ซื้อได้อยู่ ซื้อได้อยู่ เอาเอาซื้อได้อยู่ เอา สิกินไอติมหรือสิกินอิหยัง สิไปซื้อไอติมโรงพยาบาลหรือสิซื้อน้ำโคกอยู่นี่ สิซื้ออยู่นี่แต่ สิ <laughs> สิเอาอิหยังก็
อันนี้
น้ำอะไรเนี่ย
น้ำอันนี้
น้ำโคกเหรอ
เอาแม่น้ำอันนี้
น้องมาดาอยู่ไหนนะ มาดาอยู่ไสวะ เห็นมาดาบ่ เห็นบ่ มาดาเอา ตื่นเหมิดตื่นเหมิด ตื่นเหมิดเอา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 ความความเอาไปดับมันเฮ็ดหยัง
Happy
เอา Happy Birth จังใดลอยกระทงแม่สิมา
birthday to you.
Happy Birth จังใด มันเป็นงานวันเกิดเด้
Happy birthday to you.
เอา